ฮัลโหล สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Little Fighting นะคะ หรือว่ากวนซ่าขาแบ๊วกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะมาโปรโมทเรื่องกิจกรรมนะคะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะ โอเค มาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ กิจกรรมที่1นะคะ ก็คือกิจกรรมสุดยอด 5 ผู้เล่นในระดับที่สูงสุดนะคะ หรือว่าเลเวลนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องเล่นในเซิร์ฟซากุระงิเท่านั้นนะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ 26 เดือน 5 ถึงวันที่ 1 เดือน 6 นั่นเองค่ะ ก็เหลือไม่กี่วันแล้ว อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะคะ ส่วนคนชนะนะคะมี 5 รางวัลนะคะ นั่นก็คืออันดับที่ 1 นะคะ จะได้เพชรทั้งหมด 5,000 ค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ จะได้เพชรทั้งหมด 2,000 ค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ จะได้เพชรทั้งหมด 1,000 ค่ะ ส่วนอันดับ 4 และ 5 นะคะ ได้เพชร 500 ค่ะ ผู้เล่นที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็ให้ติดต่อกับทางทีมงานนะคะ ให้ติดต่อทาง LINE หรือว่า Inbox Page ไปก็ได้นะคะ กิจกรรมเลเวล 35 รับแพ็กสุดคุ้มนะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็ต้องเล่นในเซิร์ฟเวอร์ซากุระงิเท่านั้นนะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ วันที่ 26 เดือน 5 นะคะ ถึงวันที่ 30 เดือน 5 นะคะ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วว่าต้องรีบแล้วนะ รายละเอียดกิจกรรมนะคะ เก็บเลเวลให้ถึงเลเวล 35 นะคะ ก็รับไปเลยแพ็กสุดคุ้มของรางวัลนะคะ นั่นก็คือเพชร 500 เพชรค่ะ ทอง 300,000 นะคะ แล้วก็บัตรลงดันด้วยนะ สุดยอดไปเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรม Little Fighting Fever นะคะ ก็ทั้ง 3 เซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเล่นได้ทั้ง 3 เซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ นั่นก็คือ 26 เดือน 5 นะคะ ถึงวันที่ 1 เดือน 6 นั่นเองค่ะ ถึงเวลาเที่ยงนะคะ รายละเอียดกิจกรรมนะคะ เพียงแค่แชร์ Facebook นะคะ เป็นสาธารณะเท่านั้นนะคะ ก็คือให้แชร์ Fanpage นะคะของเกม Little Fighting นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ล่าง description ให้นะคะ 2 ค่ะ ใส่ข้อความทำไมถึงเล่นเกม Little Fighting พร้อมใส่ชื่อตัวละครและก็เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะคะ 3 ค่ะ ใส่แท็กLF Fever นะคะ เดี๋ยวพี่จะพิมพ์ไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะ แล้วก็ที่ 4 นะคะ ใครข้อความโดนใจแอดมินที่สุด 20 ท่านรับของรางวัลไปเลยโห ของรางวัลนะคะ นั่นก็คือ 500 เพชรค่ะ ทอง 300,000 แล้วก็ถุงสุ่มสีแดง 1 นะคะ เป็นโค้ดนะคะ ผู้เล่นที่ได้รับรางวัลต้องติดต่อทีมงานเหมือนเดิมนะคะ ที่ LINE หรือว่า Inbox Fanpage นะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เทคนิคซ่าท้าแบ๊วนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็เล่นได้ทั้ง 3 เซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ก็ระยะเวลากิจกรรมก็ 26 เดือน 5 ถึงวันที่ 1 เดือน 6 เหมือนเดิมค่ะ เที่ยงวันเหมือนเดิมนะคะ รายละเอียดกิจกรรมนะคะ 1 นะคะ เพียงแค่ทำคลิป Little Fighting นะคะ จะทำเป็นเทคนิคหรือว่ารีวิวหรือว่าเล่นเฉยๆก็ได้นะคะ ลงใน YouTube นั่นเองค่ะ 2 นะคะ ใส่ชื่อเกมใต้คลิปนะคะ Facebook แล้วก็ Fanpage นะคะ ไว้ใต้คลิปของตัวเองนะ ส่วนที่ 3 นะคะ ก็คือส่งคลิปเข้ามาทาง LINE หรือว่า Inbox Fanpage นะคะ เพื่อยืนยันของรางวัลนั่นเอง ของรางวัลที่จะได้นะคะ นั่นก็คือเพชร 1,000 นะคะ ทอง 1 ล้านนะคะ แล้วก็ถุงสุ่มสีแดง 1 นะคะ โห สุดยอดอ่ะ อันนี้พี่น่าทำมากเลยอ่ะ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเติมครบรับปั๊บคูณ 10 เท่านะคะ ก็เล่นทั้ง 3 เซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ ก็คือวันที่ 26 เดือน 5 นะคะ ถึงวันที่ 29 เดือน 5 นั่นเองค่ะ เฮ้ย เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ข้างล่าง description นะคะ เพราะว่ามันยาวมากนะคะ ก็น้องๆลองไปอ่านดูแล้วก็ลองเติมตามนั้นดูนะคะ น้องๆอาจจะได้ของแบบอลังขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็หมดสำหรับกิจกรรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อดีกว่านะ โอเคค่ะ มากันแล้วนะคะ ก็มาเล่นต่อจากตัวเดิมแล้วกันนะคะ ส่วนเซิร์ฟซากุระงินะคะ อย่าลืมไปเล่นกันนะคะน้องๆ คือพี่ยังไม่อยาก cast เซิร์ฟซากุระงิเพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นไง มันยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เลยอยากให้น้องๆไปเล่นกันรอพี่เลยนะเดี๋ยวพี่ตามไปเล่นนะคะเซิร์ฟซากุระงินั่นเองนะคะ <laughs> โอเค พี่อยากจะฝากถึงอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ พิเศษนะคะ แล้วก็ไปที่เพื่อนไลค์นะคะ คือพี่อยากจะบอกว่า KNcrazy เนี่ยเวล 43 เนี่ยไม่ใช่พี่นะ ไม่ใช่พี่เลยนะ พี่คือ KNcrazy C นะคะ ก็คืออย่าลืมมาไลค์กันได้นะคะ เวล 32 นั่นเองค่ะ <laughs> ก็ดูสิกะเพราได้ที่ 1 อ่ะบอสบูได้ที่ 2 อ่ะ พี่การได้ที่ 3 อ่ะ พี่อยากไปอยู่ใน 1 ใน 3 นั้นบ้าง แต่ดูไลค์พี่สิ 553 เองอ่ะ <laughs> ยังแพ้ตัวปลอมเลยดูสิ <laughs> อยากให้น้องๆมาไลค์กันด้วยนะคะ KNcrazy C นะคะ ส่วน KNcrazy อันนั้นไม่ใช่พี่เนาะ อยากให้รู้ไว้นะคะ แบบเดี๋ยวจะหาว่าพี่เป็นตัวปลอมอะไรอย่างเงี้ยอีกนะ <laughs> เจ๊ขวัญ <laughs> เจ๊กับฟิลลี่คุงไปถึงไหนแล้ว <laughs> เขินเขินเขินส่งหน้าเขินไป <laughs> โอเค มาทำกิจกรรมเช็คชื่อกันดีกว่าค่ะ นี่รับของไปเลยเนาะ มีจดหมายอะไรถึงเราไหมเนี่ย ว้าว EN นะคะ ส่ง EN กันมาเต็มเลย เย่ไม่รับดีกว่า <laughs> โอเค quest นะคะ quest เสร็จ โอ้โห มา รับของไปเบย เราจะไปทำอะไรกันดีล่ะวันนี้ก็ไปเล่นตามด่านกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะ วันนี้มี quest อะไรให้น่าทำบ้างไหมคะ ชุดหนึ่งอัปเกรดเป็นสีฟ้าผ่านด่านเมือง ผ่านด่านเมือง เมืองอยู่ไหน อยากผ่านด่านเมือง เมืองอยู่ไหน เมืองหรือเหมือง โรงเบียร์ PVP สุสาน รู้สึกว่าเรายังไม่ผ่านปะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะคะ ยังอยู่ในสนามกลางอยู่เลยนะ ไปเล่นต่อกันดีกว่าค่ะ นี่ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆเลยนะคะ ก็น้องๆคนไหนที่แบบติดก็เล่นยาวๆเลยเนาะ <laughs> พี่ก็เล่นๆบ้างนานๆทีเนาะ ก็เลยเลเวลยังไม่ค่อยอัพเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่น อ้าวหูยตังตก ไว้พิฆาต นี่แน่ เดี๋ยว skill หัวเหล็กของฉันไม่ล่ะ เตะสายฟ้าไปหนึ่งที <laughs> โอ้ยโดนพิษไอ้กบบ้านั่นอ้าอย่าตีหนูนะ ไม่อ้าวไม่ตายแล้ว <laughs> สู้เขา สู้เขาพวก ตายไปแล้วหนึ่งตัวสู้เขา หัวมองไปหนึ่งทีระบำกระเรียนไหมจ๊ะ <laughs> เหลืออีกกบตัวเดียวแล้ว จัดการอีกกบมันไปซะ ฆ่ากบมันซะ ฆ่ามันเดี๋ยวนี้นะ ฆ่าเลย นั่นแหละ ฆ่ามันซะ นี่ ต้องฆ่ามาแล้ว นี่แน่จิ้มตูด <laughs> กระเด็นเลยอะ เทชนะนะคะ ชุนหลีแล้วตายตลอดเลยอยาก ได้ดาบระดับ2นะคะป่ะต่อ เขาคุยอะไรกัน <laughs> ไปต่อค่ะ อุ้ย ม้ามีธนูโหดนะ ไอ้ โดนทำร้ายโอ้ย โอ้ย มิดมิดมิดว้ายกากกากกาก <laughs> จัดการเขาแล้ววายุพิฆาต จัดการไปเลย เอามันให้ตาย เอามันให้ตาย ต้องเอามันให้ตายตอนเนี้ย นี่แน่จัดการ อ๋ออย่างนั้นแหละ โอ้โห เจ๋งมาก <laughs> ตาย โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ธนูตกนะโหดร้ายมาก เราหลบได้ตัวเดียวเลยข้างหน้าฉุนหลีอ่ะ นอกนั้นไม่หลบไม่ได้เลยอ่ะ เป็น skill ที่โหดร้ายมากนะคะ ที่ยิงแล้วโดนตัวอื่นหมดอะไรอย่างงี้ เพราะปกติจะโจมตีแค่ตัวต่อตัวอะไรเงี้ย ฆ่ามัน มันจงตายฟุบตายไปซะบายบายบาย โอเค เข็มกัดระดับ2นะคะ อุ๊ย อัปเกรดได้หรอ อัปเกรดใครอะ จะอัปเกรดสตีลแมนหรือว่าโซโลดี โซโลดีกว่านะคะ เพราะว่าโซโลเราไม่ค่อยได้อัปเกรดโซโลเขาเลย อัปเกรดให้เขาหน่อย <laughs> แต่เขาจะโหดขึ้นน่ะ มา ว้าว ท้าประลองแล้วเวล32กับเวล32หนูจะสู้อลิสาได้ไหมนะ เอ้ยหูอลิสาทำไมโหดจังเธอทำกับเราแบบนี้ได้อย่างไร นี่แน่ หัวเหล็กไป โอ้ยพิฆาตอ่ะ อลิสานายยอมแพ้ซะดีๆเถอะนะ ฉันอุตส่าห์พูดกับนายดีๆแล้วนะ ฉันไม่มีทางจะยอมแพ้ท่านหรอกขวัญฤดี ยอมแพ้ซะเถอะนะริสาเจ้าเหลือแค่ตัวเดียวเอง ไม่ ฉันแพ้เหรอเนี่ย ไม่ยอม ไม่ยอม บ้าอะไรอยู่คนเดียววะ โอเค สู้กันต่อ โอ้ย โหโหดว่ะ เป็น monster ที่โหดมาก ไปเลยหนึ่งที โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำร้ายหนู โอ้ย โดนฟัน โอ้ย ฟันอีกแล้ว ทำไมชอบฟันแล้วทิ้งอะคะ จัดการมัน นี่แน่ หัวเหล็ก เตะสายฟ้าไปหน่อยเลย หัวเหล็กอีกสักทีหนึ่งอ่ะ เก็บตังค์แป๊บ โอ้โห ตังค์ร่วง เก็บแป๊บ จัดการมัน ไอหมาป่าตายแล้ว นี่แน่ เหลือคน เหลือคน อุ้ย หนูโดนจิ้มอ่ะ ช่วยหนูด้วย หนูโดนจิ้ม การมันไปค่ะ เอื้อ จิ้มตูด <laughs> กระเด็นเลย นี่ ยังไม่กล้าไป PVP เลยอ่ะ <laughs> สู้กลัวสู้เขาไม่ได้ เวลกากมาก พลังต่อสู้ขวัญนี่น้อยมากอ่ะ เฮ้ย นี่แหละ อันนี้เป็นเหมือนเก็บของเฉยๆนะคะ โอ้โห โอ้โห จะได้ถึงไหนอะ จะถึง เจมสีแดงหรือเปล่า ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วเตะมันไปซะ นี่แน่ โอ้ยมิดอ่ะ โอ้ยมิดอ่ะ มิดได้อย่างไร จิ้มตูด <laughs> พลังจิ้มตูดเขานี่แบบว่า น่ารักมากอ่ะ ใช้หัวกับใจนิ้วอย่างเดียวเลยเนี่ยซากุระงิเนี่ย เฮ้ย ฆ่ามัน เหลืออีก4รอบค่ะ 4รอบเท่านั้น 4รอบ สู้เขาเด็กๆ สู้เขาเด็กๆแล้ว 3รอบแล้วเหรอ 3รอบ สู้เขาเด็กๆ เห็นหน้าแล้ว สู้เขาเด็กๆ โอ๊ยมิดด้า มิดทำไมวะ เด็กๆสู้เขา เร็วๆ นี่แน่ เตะไฟฟ้า ฟ้าผ่า ดูเขา หัวไปมองอีกทีนึง วายุพิฆาตอะ โห หลังๆจะแบบรู้สึกว่าสู้ยากขึ้นมากอะ ต้องอัพฮีโร่สุดๆอะ นี่ตีไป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  รอบสุดท้ายแล้วค่ะ จะถึงเจมสีฟ้าหรือเปล่า สู้เขาที่รัก สู้เขาเร็วๆ เอาให้ได้นะ เอาให้ถึงนะ สู้เขาเร็วๆ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวได้แล้ว โอเคค่ะ สุดยอด ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ประตูวาร์ปผ่านเลยปะนี่ เย้ ผ่านด่านนะคะ ด่านต่อไปคืออะไร ลานประลองนะคะ สนามแข่งนั่นเอง โอเค เราทำ quest ผ่านละ ผ่านด่านเมือง โอ้ ผ่านแล้ว <laughs> ก็โอเคนะคะ เกม Little Fighting ก็น่ารักแบบนี้แหละค่ะ ก็ใครที่เล่นอยู่นะคะ อย่าลืม add เพื่อนพี่ขวัญมาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกิจกรรมที่พี่พูดไปตอนต้นนะคะ น้องๆก็สามารถไปเล่นกันได้นะคะ ไปเก็บเลเวลกันได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบ เป็นอยู่ในช่วงกิจกรรมเนาะอย่าลืมไปเล่นเซิร์ฟซากุระงินะคะ กับเซิร์ฟชุนหลีนะคะ ส่วนเซิร์ฟเซเบอร์ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ <laughs> เราไปเล่นเซิร์ฟใหม่ก่อนนะ เราไปเล่นเซิร์ฟใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมดีๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่ขวัญไปก่อนแล้วกันนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ